สัญญามาจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ชนตั้งที่ตั้งกล้อง ก็คือว่าจะมาให้ดูนะคะ ว่าที่กล้องที่ตั้งกล้องเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาดูกันเลยนะคะ ก็เห็นกอง ก็น่าจะรู้นะคะ ก็บอกไปแล้วมันไม่ใช่ที่ตั้งกล้องจริงๆ แต่มันเราเอามาตั้งกล้องแล้วมันได้นะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะที่ตั้งกล้องที่เราไว้ตั้งนะคะ มันก็คือที่ตั้งกองนั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากกองมันพังไปแล้วนะคะอุ้ยอยากเกี่ยวเลย อ่ะ ซึ่งเราก็ลองมาเป็นที่ตั้งกล้องดู มันทำได้ค่ะ มันมี มันโอ้ยมันหล่นหล่นค่ะ ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนฉากหลังมาใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันผ้ามันหล่นนะคะ นี่มันสามารถตั้งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองตั้งให้ดูนะคะ เราก็จะตั้งประมาณอันนี้นะคะ แต่แม่หล่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตั้งให้ดูใหม่ค่ะ นี่นะ แนวนี้ละกัน สำหรับเครื่องนี้นะคะ มันเป็นเครื่องเล็กนะคะ แล้วก็เราจะเอาตรงที่มันมีจุดนะคะ มันจะบางอันมันจะมีจุดแค่อันเดียวนะคะ แล้วมันก็จะมีเป็นอย่างนี้ ตรงนี้คือว่ามันจะเป็นล็อก วางไปที่ล็อกนะคะ นี่ค่ะ พอเวลาเรารีวิวเราก็จะมาวาง <laughs> เดี๋ยวค่ะ รู้สึกพูดจาสับสนมาก เราก็จะวางประมาณนี้ สามารถเลื่อน แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็สามารถทำเล่นสลามอะไรนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่หล่นนะคะ จนกว่าเราจะไปชนมันลองชนดูนะคะ พังค่ะ พังค่ะ โทรศัพท์พ่อนะคะ จะเห็นนะคะ ว่าที่เราเล่นโทรศัพท์เราเอง เคสของเราเป็นเคสเป็ดนะ เพิ่งซื้อนะครับ นะครับ ก็รู้แล้วนะคะว่าเวลาเราตั้งกล้องเราตั้งกันแบบนี้ ส่วนถ้าที่ได้ยินเสียงเราพูดดังหรือเบา เอ้ยที่เราพูดดังนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาหน้าเข้าไปจ่ออย่างนี้ แล้วเราก็พูด เพราะเราจะดูใน ในโทรศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ไปชาร์จต่อนะคะ ดีนะคะเครื่องนี้ ไม่ได้มาโปรโมทนะคะ แต่ว่าในเครื่องนี้นะคะ มันจะเป็น channel อีก channel หนึ่งนะคะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟัง ไปดูนะคะตรงนี้ อันนี้เป็น channel อะไรคะ ไม่บอกค่ะ มีสองวิดีโอนะคะเครื่องนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปติดตามหรอกค่ะ ค่ะไปชาร์จเหมือนเดิม ก็ได้รู้แล้วนะคะว่า เอ้ยเดี๋ยว ว่าที่ตั้งกล้องเราเป็นยังไงกันนะคะ ค่ะสำหรับโหมันมันเป็นแนวเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะค่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ